สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุขุสุคนจ้ากลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ กับเมียฝรั่งบ้านนอกเนาะค่ะมื้อนี้นางก็เลิกงานเป็นมื้อที่สองเนาะค่ะอีนางได้เฮ็ดงานสองมื้อเนาะค่ะ เขาขาดคนพอดีเขาก็เลยให้ไปซอยพี่น้อง อย่างที่อีนางเคยบอกว่าอีนางเป็น ภาษานอร์เวย์เขาเอิ้นอีหยังว่าแบบว่า อีนางเป็นแบบว่า เขาเอิ้นอีหยังว่าโต spare นะแหม แบบว่าพอเขาขาดคนจั่งซี้แม่นบ่เขาก็จะโทรมาหาอีนางเพื่อที่จะให้ไปซอย เขาจะโทรมาว่าเธอมาเฮ็ดงานมื้อนั้นมื้อนี้ได้บ่อิหยังประมาณนี้นะพี่น้องเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็มื้ออื่นวันเสาร์ก็ยังบ่แน่ใจค่ะว่าจะมีงานบ่รอเขาโทรมาเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เมื่อยค่ะพี่น้องมื้อนี้เมื่อยกว่าเมื่อวาน มื้อนี้ห้องลูกค้าออกหลายเมื่อยเมื่อยปวดขา แต่อีนางก็แล่นเฮ็ดงานตั้งแต่นาทีแรกจนนาทีสุดท้ายเลยพี่น้อง <laughs> โอ้ย ชั้นนี้แล้วขึ้นไปซอยชั้นเทิง ชั้นเทิงแล้วขึ้นไปลงไปซอยชั้นล่างพี่น้องวิ่งขึ้นวิ่งลง อีนางบ่มีชั้นเป็นของเจ้าของเนาะ แต่ละคนเขาจะมีแบบว่าชั้นของไผของมันรับผิดชอบของไผของมันจั่งซี้นะพี่น้อง นึกออกบ่ อีนางเป็นตัวซอยจั่งซี้น่ะซอยชั้นนี้แล้วก็ไปซอยชั้นนู้นจั่งซี้นะพี่น้อง เออ <laughs> แต่ก็ม่วนค่ะสนุก สนุกดี แต่เมื่อย เมื่อยขาเมื่อยขาที่มันต้องย่างย่างเร็วพี่น้องย่างเร็วแล้วก็ปวดแขน ปวดแขนเปลี่ยนผ้าปูที่นอนกับ ผ้าห่ม โอ้ย ปวดแขนค่ะพี่น้องมื้อนี้เปลี่ยนบ่แม่น40 50ผืนพู้นบ่ผ้าห่ม <laughs> อีหลีเด้อ อันนี้นางจะเฮ็ดหมูย่างให้พ่อใหญ่ ส่วนอีนางจะเอาหมูเนี่ยแหละหมูสำหรับย่างนี่แหละแต่ว่าจะเอามาหั่นเฮ็ดสุกี้กินค่ะมื้อนี้ เลิกงานมาเมื่อยๆพี่น้องเฮ็ดสุกี้กิน ของพ่อใหญ่จะเป็นหมูย่างหมูย่างกับ โคราบีโคราบีเป็นแบบนี้ ที่นางมักเอามาตำส้มตำนั่นล่ะพี่น้องเนี่ย โคราบีเนาะค่ะ นี่ก็พูดถึงส้มตำโคราบีก็บ่ได้กินโดนแล้วเด้พี่น้อง หัวแบบนี้เอามาหั่นหั่นหั่นต้ม ต้มใส่แครอทแล้วก็มันฝรั่งหัวหนึ่ง พอต้มสุกแล้วเปื่อยแล้วก็จะเอามาบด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 ใส่กันพี่น้อง เนาะค่ะจะเฮ็ดหยังกินที่แต่ละอย่างนี่ยุ่งยากพี่น้อง <laughs> อีหลีเด้อ บ่คืออยู่เมืองไทยเฮาค่ะ อยู่เมืองไทยเฮานี่เฮ็ดงานมาเมื่อยๆนี่ซื้อกินโลด อยู่นี่มันบ่มีให้ซื้อพี่น้องต้องเฮ็ดกินเอา ตะกี้สิเอาหยังวะ โอ้ย เฮ็ดให้เจ้าของบ่พอเฮ็ดให้ผัวอีก <laughs> จนกว่าจะได้กินพี่น้องเอ้ย หายอยากหายหิวก่อน นี่เนาะค่ะ เป็นโคราบี แครอท แล้วก็มันต้ม อันนี้อีนางสิต้มผักให้พ่อใหญ่กินต่างหากนำเนาะค่ะเนาะ ให้ลาวกินผักกับปลาหลายๆ พี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ให้ลาวกินหมู ลาวกินปลามาหลายมื้อแล้ว <laughs> ให้ลาวกินหมูแน่เนาะค่ะ <laughs> มื้อนี้เมื่อยงาน เมื่อยงานคักพี่น้อง อีหลี อีนางบ่เคยเฮ็ดงานโรงแรมเนาะค่ะ คันว่าเฮ็ดงานทำความสะอาดนะเฮ็ดอยู่ เฮ็ดงานทำความสะอาดโรงบาล เฮ็ดงานทำความสะอาดทั่วไป แต่ว่างานโรงแรมที่เป็นโรงแรมใหญ่ๆ นี่ เฮาต้องแล่นเฮ็ดงานให้มันทัน มื้อคนหนึ่งนี่ต้องทำความสะอาดห้องนี่ 10 ห้อง 20 ห้องต่อคนเนาะค่ะ แล้วคือแบบว่าทำความสะอาดโรงแรม ผ้าปูที่นอนอิหยังมันก็สีขาวเนาะค่ะ อันใดที่สกปรก คันว่าสกปรกแล้วลูกค้าเขาอยู่ออกไปแล้วจั่งซี้ เฮาก็ต้องเปลี่ยนทั้งหมดเลยเนาะค่ะ โอ้ย เมื่อยพี่น้อง แต่ว่าก็ต้องยิ้ม เมื่อยส่ำใดก็ต้องยิ้ม <laughs> อีหลีเด้พี่น้อง ซ้ำแนวอยากได้งาน พี่น้อง อีนางมื้อนี้เมื่อย เมื่อยคัก แต่ว่าอีนางนี่แล่นเฮ็ดงานตั้งแต่นาทีแรกยันนาทีสุดท้ายเลย บ่มีแฮงตก บ่มีหยัง ทั้งๆ ที่ขาก็ปวดเด้ ขาปวด แขนนี่ปวดเบิด หลังก็ปวด เพราะว่าหลังมันต้องก้ม ก้มดึงที่นอน เปลี่ยนผ้าปูที่นอนพี่น้อง เมื่อยส่ำใดก็ต้องยิ้ม หมู่เฮ็ดงาน หัวหน้างานถามเธอเมื่อยบ่ ก็ต้องยิ้มพี่น้อง ก็บอกว่าเมื่อยอยู่แต่ฉันไหว ว่าซั่นพี่น้อง <laughs> เนี่ย อีหลีเด้ เมื่อยส่ำใดต้องยิ้มพี่น้อง <laughs> โอ้ย ชีวิตอยู่เมืองนอกนี่มันบ่ได้สุขสำบายจริงๆ เด้อพี่น้อง อีหลีเด้ ต้องดิ้นรน ต้องดิ้นรนทุกอย่างเนาะค่ะ <sighs> ทั้งเมื่อยทั้งล้า มีการถามเขาอีกเด้ว่า มื้ออื่นเธอสิให้ฉันมาบ่ ว่าซั่น อีนางก็คันว่าเขาให้ไปก็ไปเนาะค่ะ คันว่าเขาโทรมาก็ไป ไปเลยเนาะค่ะ เฮ็ดงานมื้อหนึ่งมันก็ได้หลายตังค์อยู่พี่น้องค่ะ แลกกับความเหนื่อย เปรียบเทียบกันกับเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยที่นางเคยเฮ็ดงาน เฮ็ดงานเมื่อยแทบตายได้ 300 บาท พี่น้อง เปรียบเทียบกับอยู่นี่นี่ พอเห็นยอดเงินคือมันหายเหนื่อย แต่ตอนเฮ็ดงานก็คือต้องเฮ็ดให้เขาเต็มที่คือกันเด้ เฮ็ดให้เขาเต็มที่เนาะค่ะเนาะ เฮ้ย สู้ๆ กันไปพี่น้อง มันสุกแล้วมั้ง ต้มสุกมาแล้วพี่น้อง โคลาบิ เดี๋ยวเราจะมา อีนางจะเอามาบดเนาะค่ะ บดให้มันละเอียด มาค่ะพี่น้องสุกี้นางเสร็จแล้ว ผักอันนี้นางหลายไปบ่วะ เดี๋ยว <laughs> หยิบออกก่อน ตอนหิวเนาะค่ะ <laughs> เฮ็ดกับข้าวกินตอนหิวหิวมันก็สิใส่นั่นใส่นี่ อันนี้เป็นผักสลัดพี่น้องค่ะ ที่จริงต้องใส่ ผักอิหยังวะ ผักอ้าวลืมชื่อผักแล้วพี่น้องเอ้ย ผักอิหยังว่าผักกาด ผักกาดขาว เออ เขาเอิ้นผักกาดขาว ต้องใส่ผักกาดขาวเนาะ คันว่ามีผักบุ้งนำนี่โอ้สิแซ่บไปใหญ่พี่น้อง มื้อนี้อีนางต้มสุกี้บ่มีเส้นเด้อค่ะ ขี้คร้านแช่เส้นหมี่ไหมเอ้ยเส้นวุ้นเส้นเพียป๊าด หลายบ่ มาเด้อมากินกัน โอ้ยอยู่ก็จะกินได้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวหยิบนั่นหยิบนี่ก่อน หาน้ำกินมาที่ไหน เตรียมน้ำก่อนจะได้บ่ต้องลุกหลายรอบพี่น้อง มามากินข้าวแลงกัน โอ้ยหิวหิวพี่น้องเอ้ยสุกี้คือเก่าคือเก่า เลิกงานมาเมื่อยๆพี่น้อง นี่น้ำจิ้มสุกี้ ใส่หยังวะ กระเทียม กระเทียมกับพริกสด สับสับใส่ เพราะน้ำจิ้มสุกี้อย่างเดียวมันบ่แซ่บ พี่น้องคะ โอ้ยคือแสบมือเถอะวะ เฮ็ดงานสองมือมือด้านเลย <laughs> พี่น้องอีนางมักกินแบบนี้เนาะค่ะเนี่ยจิ้มเอาแบบนี้ ฮ้อน เทลงโลดพี่น้อง จะได้ซดน้ำมันแซ่บๆ บ่ต้องหลายอย่างหลายแนวเนาะ หิวแล้ว ตอนนี้ก็6 โมงครึ่งแล้ว คนกัน คนกันเด้อ มีปูอัดนำ มื้อนี้พ่อใหญ่ไปรับเอาอยู่ข้างนอก นั่งเลิกงาน นั่งรถไฟมา เพราะว่าบ่มีรถเมล์เข้าบ้าน รถเมล์บ้านเข้าบ้านอีนางนี่เบิดตั้งแต่4 โมง 4 โมง 4 โมง 14 แต่รถไฟที่นางนั่งมา มาถึงนี่ก็4 โมง 44 บ่ทันกัน แล้วก็รถเมล์เข้าบ้านอีนางมีอีกทีหนึ่งตอน2 ทุ่มพี่น้อง 4 โมง 44 แล้วก็กระโดดไป2 ทุ่มเลย อีนางก็งงคือกัน 5 โมง 6 โมง ทุ่มหนึ่งบ่มี มีผุ้น2 ทุ่ม <laughs> มีเฮ็ดหยัง2 ทุ่ม ผู้ใดสิเดินทาง2 ทุ่ม มีหยังพี่น้อง พี่น้องเห็นสุกี้นางบ่เนาะ กล้องอีนางก็เป็นทรงเกียงๆ บ่กงกันพี่น้อง โอ้ย โอ้ย มีแฮง มีแฮงคัก ปูอัด ตะเกียบกับพิการ <laughs> ขอโทษขออภัย บ่มีหยังสมประกอบจักอย่างพี่น้อง มีหยังคัก หมู
มีแฮง เริ่มมืดแล้ว ข้างนอกเริ่มมืดแล้วพี่น้อง